แอนิเมชันสัญชาติไทยม้ามืดแห่งปี 2024 ที่จู่ๆก็โผล่ออกมา แถมยังเป็นตัวแทน 1 ใน 12 เรื่องจาก 3,000 กว่าเรื่อง เข้าฉายในเทศกาลแอนิเมชัน Annecy International Animation Film Festival 2024 แม้จะไม่ใช่ทีมงานไทยแท้ 100% ที่ช่วยกันสร้าง แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีสตูดิโอแอนิเมชันประเทศไทย ผนึกกำลังสร้างกันอยู่ไม่น้อยเลย ผมดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรบ้างมาคุยกันครับ แบบไม่สปอยกับจังหวะจะรีวิว องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ Out of the Nest
การเป็นผู้กล้าสำคัญที่การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
แอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากการร่วมมือกันของ CCTV Animation Group Base Media จากประเทศจีนและ Live Studio เชียวฮัท Entertainment จากประเทศไทย คว้าตัวอาร์ทูโร เฮอร์นันเดส ผู้อยู่เบื้องหลัง Beauty and the Beast นั่งแท่นผู้กำกับ นอกจากเบื้องหลังคุณภาพงานเบื้องหน้าก็ขนนักพากย์มืออาชีพ มาให้เสียงตัวละครกันอย่างสนุกสนาน และจับตาไว้ให้ดีกับต้าห์อู๋พิทยา นักแสดงและนักร้องจาก Last One กับการให้เสียงตัวละครครั้งแรก อาเธอร์ แพะหนุ่มฝันใหญ่ ซึ่งบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่า พี่ต้าห์อู๋ทำได้ดีมากๆ ไม่ใช่ดีในฐานะของศิลปินที่ได้มาพากย์เสียง แต่ดีในฐานะของนักพากย์มืออาชีพคนหนึ่งเลย
ข้าชื่ออาเธอร์ ข้าเป็นช่างตัดผม มาเลย ยิงธนูมาแค่ไหนก็ส่งกลับคืนไปแค่นั้น
เรื่องราวจะเกิดขึ้นที่อาณาจักรแคสติเลีย พ่อมดผู้ชั่วร้ายกำลังวางแผนที่จะลักพาตัวเหล่าองค์รัชทายาทที่กำลังจะฟักไข่
เจ้ารู้อะไรบ้างเรื่องไข่พวกนี้ที่มีตราราชวงศ์
ในขณะเดียวกัน อาเธอร์ แพะหนุ่มที่มีความฝันอยากจะเป็นช่างตัดผมอันดับหนึ่ง ก็ได้รับภารกิจอันใหญ่หลวงในการรับเลี้ยงดูแลลูกเจี๊ยบทั้ง 7 ตัว ซึ่งลูกเจี๊ยบทั้งหลายนี้ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว อาเธอร์และแก๊งลูกเจี๊ยบสุดป่วน จึงต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะพลังแห่งความมืด และกอบกู้อาณาจักรแคสติเลียกลับคืนมา
ถึงตาของเราภาคีแห่งกรงเล็บ แคสติเลียเป็นของข้า
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แพะหนุ่มและลูกเจี๊ยบเติบโตขึ้น โดยเฉพาะกับอาเธอร์ มันทำให้เขาเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบวันนี้ในโรงภาพยนตร์ ความดีงามของแอนิเมชันเรื่องนี้ที่เชื่อเลยว่าใครที่ดูมาแล้วต้องคิดเหมือนกันก็คือ ความน่ารัก ดูง่ายสนุกสนานแบบเด็กๆ เหมาะสำหรับครอบครัวเป็นที่สุด วันหยุดว่างๆ อยากหาแอนิเมชันคุณภาพดู ยังไงก็ต้ององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ หนังมีความกลมกล่อมด้านเนื้อหา ไม่ใส่ดราม่าจนเกินไป ไม่เน้นแอคชั่นมันระเบิด แต่กลับเลือกที่จะ balance ความหวือหวาลงมา ให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น มุ่งเน้นไปที่การนำเสนอ ใส่ความตลกน่ารักเข้ามาช่วงแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ พอแก๊งรัชทายาทเจี๊ยบเนี่ยฟักออกมาจากไข่เท่านั้นแหละ อมยิ้มกันทั้งโรง
เป็นลูกเจี๊ยบที่ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะนั่น
หนังพาเราไปผจญภัยพร้อมๆกับเจ้าแพะอาเธอร์ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ setting ของโลกไปพร้อมกับอาเธอร์นี่แหละ ส่วนอาเธอร์เนี่ยก็มีประเด็นในตัวเองที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่เป็นตัวแทนของผู้ชม character นี้เนี่ยจะมีความพูดเยอะก็จริง มี passion ในการทำตามความฝันอยากเป็นช่างตัดผม แต่ลึกๆแล้วเขาก็มีหัวใจที่อ่อนไหว ชวนสำรวจเหลือเกิน ตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะสามารถเห็นได้ถึงพัฒนาการของอาเธอร์ และอินไปกับตัวละครนี้อย่างแน่นอน
ข้าไม่ใช่ผู้กล้า ข้าแค่เป็นช่างตัดผม
Trailer อาจจะเป็นแค่เรื่องราวของตัวเอก ที่ต้องพาลูกเจี๊ยบกลับคืนอาณาจักรเพื่อปกป้องเมืองเอาไว้ แต่ในหนังจริงนั้นมีอะไรหลากหลายประเด็นมากๆ ทั้งความสัมพันธ์ของเซียนโทสกับอาเธอร์ ความลับที่ค่อยๆถูกแกะออกเกี่ยวกับตัวละครหลัก โดยเฉพาะกับไอประเด็นผู้กล้าที่กอบกู้แคสเตเลียไว้เนี่ย plotting แบบนี้มันอาจจะไม่ได้ใหม่ แต่ผมโคตรซื้อเลย เพราะว่ามันทำให้มิติของหนังมีความน่าสนใจมากขึ้น
เจ้าเป็นศิษย์ของเซียนโทษ
ท่านคือผู้กล้าของแคสติเลีย
ในด้านของงานสร้างหลายคนอาจจะบอกว่านี่มันการ์ตูนจีนชัดๆเลย ผมเองก็คิดแบบนั้นครับ จนกระทั่งได้ดูจนจบ End Credit ขึ้นมา โอ้โห ทีมงาน animator ชาวไทยทั้งนั้นเลยครับ ลงทุนลงแรงกันช่วยสร้างผลงานนี้ขึ้นมา ต่างชาติก็มีส่วนร่วมในด้านของบท การกำกับและ produce ต่างๆ เป็นส่วนใหญ่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เห็นเป็นรูปธรรมบนหน้าจอเนี่ยฝีมือคนไทยนะครับ ถึงอย่างนั้นก็มีทีมผู้กำกับและทีมโปรดิวเซอร์จากไทยเข้าไปช่วยด้วยเป็น co-producer co-director นะ
อนาคตของแคสตีเลียขึ้นอยู่กับเจ้า
ถามว่างานนี้ดีกว่าเรื่องอื่นๆไหม ดีกว่าเรื่องที่ผ่านมาไหมสำหรับผมบอกเลยว่าไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าเสียดายเงินไหมแน่นอนว่าผมไม่เสียดายเงินเลยที่ได้เข้าไปดูครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเข้าไปดูในโรง แล้วเพลิดเพลินไปกับผู้กล้าและลูกเจี๊ยบทั้ง 7 ในวันหยุดแบบคุ้มอะ งานภาพงานเสียงล่ะ สู้เรื่องก่อนๆได้เปล่า ก็ต้องตอบว่าคนละสไตล์เลยครับ แสงเงามันคนละโทนเลย ผมชอบแบบความญี่ปุ่นผสมไทยแบบนักรบมนตามากกว่า แต่ในด้านของ 3D Animation แบบจ๋าๆเนี่ย ผมให้เรื่องนี้อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม สังเกตได้จากงาน lighting งานแสงที่มีความฟุ้งกว่า ตัวละครที่เป็นสัตว์ และก็มีขนตามตัวที่ละเอียดมากๆ ดูแล้วนุ่มฟู เสริมความยิ่งใหญ่ด้วยสกอร์ประกอบที่บรรเลงได้อย่าง epic อย่างกับดูแอนิเมชันจากสตูดิโอเจ้าใหญ่ๆ ดูจนจบช่วงท้ายเนี่ยแอบฮึกเหิมนิดๆ อยากจะไปช่วยอาเธอร์ fight กับพ่อมดจริงๆ
ไม่
แม้ในภาพรวมองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบจะอยู่ใน position ที่ดูได้อย่างสนุกสนานดูง่ายๆเหมาะกับเด็กๆ แต่ในฐานะของคนดูหนังคนหนึ่งที่อยากจะชวนคนไทยเข้าไปสนับสนุนผลงานของคนไทยเนี่ยก็อยากจะบอกตรงๆนะครับว่ามันจะมีบางช่วงที่แอบเอ๊ะอยู่แล้วก็ไม่ต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลยตลอดการรับชมโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยน sequence ของหนังครับช่วงเปลี่ยน sequence คืออะไรพูดง่ายๆก็คือช่วงที่เปลี่ยนสถานการณ์สำคัญๆนะครับที่มันจะต้องสลับไปอีกช่วงเวลาหนึ่งบางทีเนี่ยมันตัดไปเลยแล้วก็ไปในอีกสถานที่หนึ่งในเวลาเดียวกันซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้แหละว่าระหว่างที่อาเธอร์กำลังเอาตัวรอดเนี่ยกำลังเรียนรู้กับแก๊งรัชทายาทในด้านของแคสทิเลียกำลังจ้าละหวั่นหาเด็กๆเนี่ยเขาวุ่นวายกันแค่ไหนซึ่งวิธีการนี้ที่หนังเล่าออกมามันไม่ต่อเนื่องเอาซะเลยครับโผล่มาแวบๆแล้วก็เปลี่ยนโผล่มาแวบๆแล้วก็สลับฉากอีกแล้วกลายเป็นว่าการเล่าเรื่องขององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบเลยมีจุดที่ไม่ต่อเนื่องสะดุดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ขอโทษที่มาช้า
ในส่วนของสีสันบ้านเมืองอย่างที่บอกไปก็ทำได้ดีตามมาตรฐานสวยเลยแหละแต่กลับกันเรื่องของโมเดลลิ่งตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลักมันจืดมากๆตัวร้ายบางตัวดีไซน์ก็แอบจืดนะครับเห็นทีแรกเนี่ยคิดว่ากีกี้ตัวประกอบนะที่ไหนได้เนี่ยมันอยู่ยันท้ายเรื่องเลยเว้ยข้อเสียก็ไม่ได้มีเยอะมากครับไม่อยากโฟกัสขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนบทอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆงานสร้างก็ดีแค่อาจจะไม่ได้เวอร์วังอย่างว่าแหละเนาะสตูดิโอฝั่งบ้านเราเนี่ยได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วแต่ถ้าเกิดการเปรียบเทียบกับสตูดิโอใหญ่ๆเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีจุดสังเกตอยู่เยอะเลย สุดท้ายก่อนสรุปกันคุณพี่ต้าห์อู๋ถ่ายทอดบทบาทอาเธอร์รับหน้าที่พากย์เสียงตัวละครนี้ได้ดีจริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่ทุกอิริยาบถของตัวละครมัน smooth แบบแนบเนียนไปเลยอ่ะอย่างกับว่าเกิดมาเพื่อบทบาทนี้อาเธอร์เนี่ยมันก็ยังวัยรุ่นใช่ไหมยังมีจุดที่กล้าๆกลัวๆมีจุดที่สู้สุดใจในบางครั้งซึ่งพี่ต้าอู๋เนี่ยเอาอยู่ทุกบทบาทเลยครับติดตามผลงานพากย์เรื่อยๆนะอนาคตไกลแน่นอนครับขอให้ได้งานพากย์แบบนี้อีกเยอะๆเลย
เจ้าลองดูสิว่าเจ้าเห็นอะไร
แพะรูปหล่อทรงผมอย่างแรด
สรุปเลยก็คือองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบคือผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันฝีมือคนไทยที่สนุกดูเพลินใครที่เป็นสายเข้มๆอาจจะต้องมีการถอยหรือว่าใครที่ช่างติมากๆเนี่ยก็อยากให้ลดอีโก้คนเก่งแล้วก็ไปเปิดใจดูนะครับก้าวที่ยิ่งใหญ่ของวงการภาพยนตร์มันก็เริ่มมาจากอะไรเล็กๆนี่แหละใครที่กำลังลังเลว่าจะไปดูดีไหมผมก็แนะนำให้ไปดูนะเพราะว่าถ้าเทียบกับหนังอีกเรื่องของบ้านเราที่เข้าฉายในวันเดียวกันเนี่ยมันก็จะแบบ ไว้ถ้าผมกล้าดูเนี่ยจะไปดูให้ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังก่อนจากกันไปฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้นกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับสวัสดีครับ